สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงขณะนี้ เราอยู่ที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชม เราอยู่กับแม่ตะเคียนทองทุกๆองค์ทุกๆท่านเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาขอถ่ายทำในบรรยากาศเงียบๆเหงาๆนะท่านผู้ชมเนาะ เสียงคนก็พูดอยู่ดังทางด้านนู้นนะท่านผู้ชมนะแต่แต่ฝั่งทางนี้จะเป็นด้านท้ายวัดนะท่านผู้ชม แอดมินเองก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะก็มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงแล้วก็ช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะต้องขออนุญาตแม่ตะเคียนทองทุกๆท่านเลยวันนี้ก็เป็นวันพระนะท่านผู้ชม ก็เจ้าแม่ตะเคียนทองก็อย่าว่าลูกมารบกวนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอ วันนี้เรามาทำข่าวนะท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองเข้าใจลูกด้วยนะ ลูกไม่ได้มารบกวนนะแม่นะก็คือมาขอตัวเลขมาขอทำข่าวนะแม่นะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม บรรยากาศที่วัดก็ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็ ถ้าเป็นกลางคืนแอดมินก็คงไม่กล้ามานะท่านผู้ชม แค่แม่ตะเคียนทองก็ต้นใหญ่มากนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องขออภัยขอกราบอภัยแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมก็อย่าว่าเรามารบกวนนะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศท้ายวัดนะท่านผู้ชมเนาะที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อสักครู่นี้การถ่ายทำในช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม แอดมินก็ขนหัวลุกนะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองก็อาจจะมาดูการถ่ายทำของเรานะท่านผู้ชม ก็เลยทำให้ตัวแอดมินเอง ขนหัวลุกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ก็ขออนุญาตเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองวันนี้ลูกก็มาขอทำข่าวเนาะ ก็อย่าว่าลูกมารบกวนนะแม่นะลูกขออนุญาตถ่ายทำให้ทั้งสองช่องเลยไม่ว่าจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงหรือช่องคนหน้าตาดี ลูกก็มาขอโชคขอลาภนะท่านแม่นะก็ ช่วยเขียนตัวเลขให้ลูกด้วยก็แล้วกันนะเผื่อแฟนช่องเขาเห็นเขาจะได้เอาไปซื้อ เขาจะได้มีเงินทำบุญมีเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะแม่นะก็ ขออภัยด้วยอย่าว่ามารบกวนนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะครับท่านผู้ชมที่เจ้าแม่ตะเคียนทองท่านจะเขียนให้เรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เจ้าแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ขอให้เมตตาลูกนะท่านผู้ชมเนาะ เราก็มาถ่ายทอดบรรยากาศนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเลขตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็มองไม่เห็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชม ถ้าไม่เห็นจุดนี้เราก็จะไปขอจุดอื่นด้วยกันนะท่านผู้ชม เจ้าแม่ตะเคียนทองก็อย่าว่าเรามารบกวนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะแม่นะ อย่าว่าลูกมารบกวนนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้ลูกด้วยขอโชคขอลาภกับแม่นะแม่นะ ก็อย่าว่ามารบกวนวันนี้เป็นวันพระด้วยใช่ไหม หรือว่าเมื่อวานเป็นวันพระหรือว่าวันนี้ แอดมินก็รู้สึกสับสนแล้วล่ะท่านผู้ชม ขอตัวเลขด้วยนะแม่นะขอให้เขียนตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะ เราไปดูตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะ เพราะบางทีแอดมินก็อาจจะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม ในการถ่ายทำเนาะ แต่จะไปเห็นช่วงตัดต่อนะท่านผู้ชม เราจะขึ้นตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชม ในช่วงที่ตัดต่อถ้าเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม ส่วนแอดมินเวลาตัดต่อเห็นตัวเลขก็จะเขียนไว้ให้นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขสามหกนะท่านผู้ชม สามหกหกสามนะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นสามหกหกสามนะท่านผู้ชมถ้าถ้าสายตาแอดมินมองไม่ผิดเนาะ สามหกหกสาม สามเก้าเก้าสามนะท่านผู้ชม สามหกหกสาม สามเก้าเก้าสามนะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ ทางแอดมินมองเห็นเป็นเลขสามหกหกสามนะท่านผู้ชม ก็ซื้อสามเก้าเก้าสามไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมก็เป็นเลขสามหกหกสามนะท่านผู้ชม รวมทั้งเป็นสามเก้าเก้าสามนะท่านผู้ชม เรากำลังอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม ต้นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขลังมากด้วยที่นี่เนาะ แอดมินเองมาที่ไรก็ขนหัวลุกทุกทีนะท่านผู้ชม ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชม เพราะว่าบรรยากาศตรงจุดนี้ก็อยู่ท้ายวัดนะท่านผู้ชมไม่ได้อยู่กลางวัดนะท่านผู้ชม ก็ต้องขออนุญาตแม่ตะเคียนทองทุกๆท่านเลยนะท่านผู้ชมนะเราไม่ได้มารบกวนไม่ได้มาลบหลู่นะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอตัวเลขให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง รวมทั้งช่องคนหน้าตาดีได้ มีตัวเลขเป็นแนวทางซื้อนะท่านผู้ชม เรามาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แม่ตะเคียนทองก็คงจะเข้าใจแล้วก็ได้โปรดเมตตาเราด้วยนะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ท้ายวัดนะท่านผู้ชม เรามาถ่ายทอดบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชม ส่วนใครจะมาทำบุญที่วัดก็มานะท่านผู้ชมเนาะหรือจะมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทอง ก็เชิญได้เลยนะท่านผู้ชม ก็ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมนะเพราะอยู่ท้ายวัดนะท่านผู้ชม ในการถ่ายทำก็อย่างที่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็แอดมินก็ขนหัวลุกบ้างเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ เวลาถ่ายทำแม่ตะเคียนทองก็จะมาดูแอดมินถ่ายทำนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวเลขแอดมินจะพูดซ้ำอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เห็นเป็นสามหกหกสามนะท่านผู้ชมเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อสามเก้าเก้าสาม สามหกหกสามด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขอฝากช่องคนหน้าตาดีไว้ด้วยนะท่านผู้ชมรวมทั้งช่องนายแบบแซบนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะท่านผู้ชม ทั้งสามช่องที่แอดมินทำอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชม เราอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย